สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม พบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมขอบคุณ FC ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับที่ <coughs> ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับบอยซังนะครับผมก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปนะครับผมวันนี้ขออนุญาตแต่งตัวแบบ ใส่สูทใส่เชิ้ตหน่อยเนาะก็ดูให้ จริงๆไม่ได้มีอะไรแล้วครับใส่ตัวไหนก็คุยได้เหมือนกันเนาะ พูดคุยกันแบบเป็นกันเองนะครับกับ FC ที่ให้เกียรติผมนะครับแล้วผมก็ให้เกียรติ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม อ่ะ มีคนถาม มีคนคิด <coughs> ว่าทำไมน้องต้นข้าวถึง เป็นที่รักของ FC เป็นที่ นิยมชมชอบของ FC หรือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกว่า มีคนรักของแฟนคลับ นะครับแฟนๆ ทำไมน้องต้นข้าวถึง มีความพิเศษตรงไหนที่ทำให้ FC หลายๆท่านที่ดูช่องผมอยู่ นะครับได้รักได้ชื่นชม ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้มีความสุขอ่ะ กับการได้ดูน้องต้นข้าวร้องเพลงทุกครั้งนะครับก็มีหลายเหตุผลนะครับที่ทำให้ FC นะครับที่ อุปการะ นะครับ อุปการะ น้องต้นข้าวนะครับโดยการ <coughs> ส่งกำลังใจนะครับ อุปการะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่า จะไป ช่วยเหลือ อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับคนละความหมายนะครับ ผมหมายความว่า ท่านอุปการะโดยการที่ท่าน ชื่นชมชื่นชอบในผลงานนะครับสาเหตุสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ FC ทุกท่านนะครับ FC ที่อยู่ ในช่องของผมเนี่ยนะครับที่เข้ามาติดตามกัน ล้นหลามเนี่ยครับผมก็ ชื่นชมน้องต้นข้าวเป็นพิเศษนะครับ <coughs> อ่ะ ขออภัยนะฮะ อย่างงี้มันมีหลายเหตุผลเนาะ เชื่อว่า น่าจะมี เหตุผลตรงใจกับ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูน้องต้นข้าวแล้วชื่นชอบนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เสียง เสียงร้องของน้องต้นข้าวนะครับเสียงการร้องเพลง น้ำเสียงนะครับ หลายๆท่านก็ แบบ ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าอินนะอินนะครับอินเข้าไปข้างในนะฮะด้วยน้ำเสียงของน้องนะครับเสียงใส ด้วยเหตุผลนี้ก็คือ อาจจะเป็นด้วยเพราะ วัย นะครับหรือว่าอายุ นะครับอายุของน้องซึ่งน้องยังเป็นเด็กอยู่นะครับ12ย่าง13ก็ถือว่า ยังเป็นเด็กอยู่เนาะ ผม ขออภัยนะทุกคน ที่ผมทำตาหยีๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ผมใช้ไฟ นะครับ ใช้ไฟตั้งไว้ที่ตรงหัวกล้องถ่ายคลิปนี้แหละมันจะได้มีแสงสว่างไงแต่ว่าผมก็ยอมที่จะ มีอารมณ์คล้ายๆว่าแต่ไม่ได้แสบตานะแบบมันแยงๆตาหน่อยนึงอะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเพื่อให้ FC ได้รับชมคลิปแบบชัดๆนะครับในการรับชม นะครับแล้วก็ฟังเสียงแล้วก็ดูภาพให้มันชัดนะครับผม นั่นแหละเหตุผลหลักนะครับ ที่ทำให้ FC น้องต้นข้าวหลงไหลคลั่งไคล้หลงรักนะครับ หลายๆรูปแบบนะครับจริงๆ หลักๆเลยก็เป็นเสียงร้องของน้องนะครับ เนาะวิธีการร้องน้ำเสียงนะครับมีเอกลักษณ์นะครับซึ่งอาจจะ บางท่านนะครับ ผมใช้คำใช้ กับบางท่านใช้คำว่ากับบางท่านดีกว่านะที่มองว่าน้อง ร้องแบบ ใกล้เคียง พี่พึ่ง นะพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับเอาแบบว่าไม่ได้เหมือน นะครับในมุมมองของผมผมก็ไม่ได้ว่าน้องร้องเหมือนสักทีเดียว เอาเป็นแบบว่าใกล้เคียงนะครับ รูปแบบนะครับวิธีการซึ่งถามว่าทำไมน้องร้องใกล้เคียงขนาดนี้ได้เพราะ คลิปแรกที่ผมได้พูดคุยเรื่องพี่พึ่งนะครับแล้วก็น้องต้นข้าวเนี่ยคลิปแรกเลยนะครับย้อนไปเมื่อ น่าจะเกือบ เดือนแล้วมั้งนะครับที่ผมมองว่า หลายๆท่านก็ร้องคล้ายๆพี่พึ่งก็มีอย่าง น้องอย่างตั๊กแตนนะครับ น้องเปาวลี อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีน้องต้นข้าวเนี่ย ซึ่งถามว่าน้องต้นข้าวทำไมร้องลักษณะใกล้ๆคล้ายๆพี่พึ่งเพราะว่าน้องได้ฝึกฝนมาแบบนั้นเนาะได้ ดูเทป ได้ดูวิดีโอได้ดูคลิปได้ดู YouTube ของ พี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งคุณย่าเนี่ยก็น่าจะ ให้น้องได้ชมนะครับได้ดูแล้วก็ ฝึกร้องไปด้วยอะไรด้วยประมาณแบบ <coughs> นะครับ จะได้มีความเคยชินนะครับ บางคนก็บอกว่า ไม่เหมือนนะครับก็ใช่ผมก็ว่าไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าคล้ายๆอย่าเรียกว่าเหมือนเลยนะเรียกคล้ายๆ นะครับลักษณะคล้ายๆดีกว่าเนาะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะ มันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับเอกลักษณ์ส่วนตัวเอกลักษณ์ของเสียงอาจจะต่างนะครับอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขานะครับเขาก็จะมีวิธีมีอะไรของเขานะครับลูกหางเสียงลูกเอื้อนนะครับลูก ลากเสียงลมเดียวอะไรเงี้ยนะน้องเขาก็จะมีตัวนั้นนะการร้องเพลงลมเดียวเนี่ยผมว่า น้องต้นข้าวน่าจะฝึกมาเป็นอย่างดีนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะผมว่าร้องเพลงลมเดียวบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะ <coughs> บางคนอาจจะเข้าใจนะครับร้องเพลงลมเดียวก็คือ ร้องแบบว่าจะจบท่อนน่ะแต่ว่าไม่หยุดหายใจอ่ะแล้วก็ลากเสียงเอื้อนไปเลยอ่ะ ลากเสียงเอื้อนยาวนะบางคนยาว แบบคือปอดพลังปอดอะดีทุกคนนะครับก็เลย ได้เสียงที่มัน smooth ไงฟังแล้วมัน มันทำบางคนก็ทำไม่เป็นนะ แต่ส่วนใหญ่นักร้องก็จะทำเป็นนั่นแหละเขาก็จะรู้นะครับนักร้องทุกท่านนะนักร้องทุกคนนะครับ นะครับนี่คือเหตุผล หลักๆเลยนะที่ทำให้ FC ของน้องต้นข้าว หลงเสียงนางอะอะไรประมาณเนี้ย หลงเสียงนางไม่ใช่ชื่อเพลงนะทุกคน <laughs> หลงเสียงนางหลงเสียงน้องต้นข้าวนะครับ แล้วก็ ลีลาท่าทาง นะครับนี่ก็ทำให้ FC หลงได้นะครับทำให้ FC ชื่นชอบนะครับ ในลักษณะท่าทางวิธีการ เคลื่อนไหวนะครับอยู่บนเวทีนะเวลานักร้องประกวดร้องเพลงนะคนที่เคยผ่านการประกวดร้องเพลงนะเขาจะมีข้อกำหนดเลยนะว่ามีอะไรบ้างเงี้ยเนาะแต่งตัวหนึ่ง เสียงร้องเนี่ยเสียงร้องมาก่อนเงี้ยนะครับ อักขระนะรอเรือนะครับรอเรือเป็นรอเรือ รอริงเป็นรอริงฮะ รอริงไม่มีกระดกลิ้น ลิงนั่งอยู่บนเรือฮะอันนี้เป็นมุกตลกนะที่ผมก็เคยเล่นประจำ อ่ะรอเรือรอลิงนะครับก็ อักขระชอช้างนู่นนี่นั่นอะไรให้มันชัดถ้อยชัดคำนะครับเวลานักร้องที่เขาเคยผ่านการประกวดมานะครับ แล้วก็เขาลงห้องนะฮะลงห้องลงจังหวะ นะครับนี่ลีลาท่าทาง สังเกตไหมนักร้องเมื่ออดีตนะครับหรือว่าการประกวดร้องเพลงเมื่อสมัยก่อนเนาะ ผมไม่รู้ว่าสมัยนี้ ผมก็ ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะที่เขาบอกว่าให้ออกลีลาท่าทาง นักร้องเวลาประกวดชอบทำมือเงี้ยหายมือเงี้ย นึกออกไหมทุกคน เวลาร้องอะ อะไรเงี้ยสมัยก่อนนะแบบว่าเขาจะแบบ อารมณ์คล้ายๆกรรมการเคร่งอะเคร่ง นะครับเคร่งครัดเลยแบบว่าจะต้องมีลีลาท่าทาง เด็กๆนึกอะไรไม่ออกก็ นะ ใช่ไหมถึงเธอผู้เป็นดวงใจ อะไรเงี้ย จับตรงหน้าอก อะไรประมาณนี้แหละทุกคนนะครับแต่ว่ามันก็เป็นลีลาท่าทางเนาะของแต่ละคนอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยเขาก็จะมีการ <coughs> ขยับเต้นนู่นนี่นั่นอะไรของเขาก็ ประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ FC นะครับ หลงไหลประทับใจในน้องต้นข้าวนะ อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ทำให้ FC น้องต้นข้าวมีอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ที่ทำให้ FC ชื่นชอบชื่นชมก็คือ น้องเป็นเด็กกตัญญูนะครับนี่ก็คือ เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของมนุษย์ คนคนหนึ่งนะครับ ผมว่าก็ ความกตัญญูรู้คุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ของหลายๆคนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกตัญญูอย่างน้องต้นข้าว เป็นเด็กกตัญญูที่ มีความรับผิดชอบนะครับในการ ดำเนินชีวิตนะครับซึ่ง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างน้องต้นข้าวก็ทำเพื่อ ย่า ของน้องนะครับ นั่นคือความกตัญญูของเขานะครับซึ่ง ผมเชื่อว่า ก็ มีหลายคนนะครับแต่ อย่าเรียกว่าทุกคนไม่ได้นะครับเพราะว่าบางคนเกิดมาในครอบครัวที่ ลำบาก นะครับ ขัดสน ยากจน อยู่ในสถานะที่ ไม่มีความพร้อมในด้านการดำเนินชีวิตนะครับก็ สิ่งที่ทดแทนได้ก็คือเรื่องของความกตัญญู นะครับ เด็กหลายๆคนก็เป็น จะต่างกับ คนที่เขา อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นหรือเขาเรียกว่าอะไรสมบูรณ์แบบนะครับอย่างนั้น ก็สามารถ กตัญญูต่อครอบครัวต่อ บุปการีหรือว่า นะครับคนที่ เลี้ยงดูเรานะครับอย่างน้องต้นข้าวนี่ก็คือ ถามว่าน้องต้นข้าวร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเห็นไหม ตั้งแต่5 ขวบ6 ขวบเห็นไหมเขาร้องเพลง แล้วพอเนี้ยพอ ร้องเพลงเป็นนู่นนี่นั่นอะไรก็ไปประกวดร้องเพลงบ้างอะไรบ้างแล้วก็ได้มาเขาเรียกอะไรเปิดหมวกใช่ไหม ตามตลาด นัดคุณย่าก็ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับพาน้องต้นข้าวนะครับซึ่งก็มีตู้ลำโพงอเนกประสงค์นะ <laughs> ผมเรียกตู้ลำโพงอเนกประสงค์ซึ่ง เป็นตู้ลำโพงพร้อมไมค์สำเร็จรูปอะนะครับเปิด มี เขาเรียกมีแอมมีอะไรในตัวไปเนี่ยนะครับซ้อนมอไซค์กันไปเนาะตอนนั้นนะก็ไปร้องเพลงตามตลาดนัดแล้วก็ซึ่งจะ หารายได้นะครับเพื่อเลี้ยง ดูย่าหรือว่าเลี้ยงชีพ นะครับจุนเจือครอบครัวนะครับ นั่นแหละคือเด็กกตัญญูนะครับ เขาเรียกว่าเด็กกตัญญูรู้คุณนะครับ ก็ <coughs> พูดง่ายๆว่า มีเรื่องราวดีๆเนาะนะในตัวน้องเขานะเรื่องราวดีๆก็ทำให้ บรรดาพ่อแม่พี่น้อง นะครับ FC ทั้งหลายนะครับทั้งหมดนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวนั้นก็คือ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามก็รู้สึกว่าน้องเขาเป็นเด็กกตัญญูดีนะครับ เอาเหอะนะครับ เขาเรียกว่า อะไรความดังไม่คงที่แต่ความดีนะมันคงทนอันนี้เรื่องจริงนะครับ ต่อให้อนาคตน้องต้นข้าวจะ ไปถึง ตรงไหนนะครับไปสุดที่ตรงไหนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของ ตัวเองนะครับที่ว่าจะมีชื่อเสียง ไปขนาดไหนนะครับนั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าความดังมันไม่คงที่นะครับแต่ความดีที่ทำไว้นะมันคงทนนะครับทำดีต่อ คนบุคคลทั่วๆไปนะครับถือว่าเป็นคนดีนะครับคนดีของสังคมนะครับเช่นน้องต้นข้าวนะครับนี่แหละนะครับเหตุผลที่ทำให้ FC ชื่นชอบชื่นชมน้องต้นข้าวเพราะว่าเป็นเด็กแบบอย่างเงี้ยเด็กกตัญญูแล้วก็เป็น เด็กที่ร้องเพลงเก่งนะครับมีความสามารถนะครับผม แล้วก็อีก หนึ่ง ประเด็นสำคัญเลยเนาะ การวางตัวนะครับ การวางตัว ไม่ว่าจะ อยู่บนเวที หรือว่าข้างล่างนะครับ น้องต้นข้าวก็ถือว่า ทำได้ดีเท่าที่ผม เห็นคลิป นะฮะ อยู่บนเวทีนะครับ ไม่ว่าใครจะมาขอถ่ายรูป นู่นนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็น้องก็ให้ถ่ายด้วยนู่นก็เป็นกันเองอ่ะนะครับเขาเรียกว่าการวางตัวแบบเป็นกันเองบนเวทีนะครับก็สำคัญนะครับ บนเวทีก็สำคัญนะครับถ้าน้องมีประสบการณ์มากกว่านี้ น้องก็ จะทำได้ดีมากกว่านี้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าน้องยังเป็นเด็กอยู่นะครับ เวลาพูดคุยกับแฟนๆกับ FC นะครับบนเวทีนะครับสังเกตว่าน้องจะ พูดแบบ ถ่อมตัวหรือว่าพูดแบบ ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึงวัยที่แบบ เก๋าอะไรแบบอะไรประมาณนั้นนะหลายคนเห็น หลายคนรู้นะครับ ถ้านักร้องเก่าๆเก่งๆโตเป็นสาวหรือเกินวัยเป็นสาวนะครับก็จะมีวิธีการพูดอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง น้อง ก็เป็นคน เรียบร้อย อยู่แล้วเนาะ ในสายตาของFC นะครับก็มองว่าน้องเป็นคน เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยเนาะ น้องทำงาน ตรงเนี้ยร้องเพลงเนี้ยนะครับด้วยใจรัก นะครับเลยทำงานออกมาได้ดี ไม่ว่าจะช่วงที่เคยประกวดร้องเพลงที่ผ่านมานะครับ เมื่อก่อนหน้าที่ จะมาเป็นนักร้องรับเชิญเต็มตัวนะครับน้องก็ทำหน้าที่ ได้ สุดความสามารถนะครับถือว่าน้องทำหน้าที่ได้ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงที่ผ่านมาหรือจะเป็นการรับเชิญอยู่ในณปัจจุบันนี้นะครับเวลาไปขึ้นร้องเพลงนะครับน้องก็จะทำได้แบบ สมบูรณ์แบบนะครับหรือว่าใส่ใจ นะครับ ใส่ใจในการร้องเพลงนะเท่าที่ผมได้ดูน้องร้องนะ ใส่ใจในการร้องเพลงนี้มันก็คือ เต็ม 100% นะครับซึ่งไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะครับในวิธีการร้องเพลงนะครับ แล้วก็มี <coughs> ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ FC หรือว่าเจ้าภาพนะครับที่หาน้องไปนะครับเชิญน้องไปร้องเพลงนะครับแล้วก็มอบรางวัลให้น้องด้านหน้าเวทีอะไรเงี้ยนะครับน้องก็จะ ได้นำเงินส่วนนี้นะครับ ไป <coughs> ใช้ เขาเรียกอะไรในทางที่ถูกต้องนะครับใช้เป็นทุนการเรียนนะครับในการศึกษา ใช้ดูแล คุณย่านะครับเก็บเงิน นะครับเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะทุกคนก็เลยทำให้แบบFC เนี่ยแบบ หลงไหลคลั่งไคล้หรือ ถึงขั้นคลั่งไคล้นะ FC จาก หลายๆจังหวัดนะครับสวัสดี FC จากภูเก็ตด้วยนะครับที่เพิ่งทักทายเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับยังไงเป็น FC น้องต้นข้าวเราก็มาเป็น FC ผมด้วยนะครับก็ มี FC หลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับที่บอกว่า ขอเป็น FC ติดตามคุณบอยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมและเข้ามาติดตามผมนะครับนอกจากจะเป็น FC น้องต้นข้าวแล้วยังเป็น FC ผม อยากเข้ามาเป็น FC ผมด้วยก็ยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ <coughs> ก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับ การ ในการทำช่อง YouTube ผม ถามว่าผมหวังไปถึงไหนนะครับหวังเท่าที่เราหวังได้เนาะเพราะว่าเราก็ เป็นช่อง YouTube ช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับซึ่งมีคนติดตามมาเกือบจะ 10,000 ท่านแล้วนะ 10,000 คนนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผมไม่ทราบว่าถ้าเกิดผมลงคลิปแบบอื่นบ้างอย่างอื่นบ้างไม่รู้ว่า FC ของน้องต้นข้าวจะติดตามผมหรือเปล่าหรือจะดูผมหรือเปล่านะแต่ว่าส่วนตัวนะครับ FC น้องต้นข้าวหรือ FC ของผมโดยตรงนะครับ ก็ยังให้การสนับสนุนผมอยู่นะครับผม นั่นแหละเขาถึงว่า ทำวิธีไหนนะครับก็ได้เนาะให้ FC หลงรักประทับใจ นะครับ คลั่งไคล้ ติดตาม นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ <coughs> แค่เปิดใจนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดใจของFC นะครับเท่ากับว่า FC ที่เข้ามาชมผมนะครับก็ บางท่านก็เปิดใจแล้วนะฮะหลายๆท่านเปิดใจที่จะรับชมผมนะครับโดยที่ไม่รังเกียจรังงอนนะครับโดยที่ เป็นคลิป พูดคุยแบบนี้ก็ถือว่า FC นะครับทุกท่านให้เกียรติผมนะครับเข้ามาชม คลิปผมโดยที่แบบ จะเป็นเรื่องราวที่น่าฟังหรือไม่น่าฟังก็ เพื่อมาเป็นกำลังใจเฉยๆก็มีนะบางท่านก็เปิดทิ้งไว้เปิด ผ่านเปิดให้ได้ให้รู้ว่า เราเปิดนะเราเปิดดูนะอะไรเงี้ยเหมือนผมอะผมก็ดูช่องอื่นผม ก็เปิดนะบางทีผมก็ดูไม่เยอะนะครับแต่ก็เปิดเป็นกำลังใจให้เขานะครับให้คนที่ผมติดตามเขาอยู่นะครับหลายๆช่องเนาะอ่ะเราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะแสดงความคิดเห็นกันนะครับเหตุผลเหตุปัจจัยนะครับ มันก็มีปัจจัยของมันนะมีเหตุมีผลมี สิ่งที่ทำให้คนเรานะยอมรับซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ติดตามผลงานน้องต้นข้าวนะครับหลังจากที่ น้อง ก็เป็นศิลปิน เต็มตัวนะครับเรียกว่าเป็นศิลปินเต็มตัวนะครับตอนนี้นะฮะตามงานรับเชิญต่างๆนะท่านใดอยู่ใกล้ตรงไหนเช็ค <coughs> เข้าไปเช็คได้นะครับใน เพจนะครับของน้องต้นข้าวเองนะครับแล้วก็ หลายๆสถานที่เนาะที่น้องไปก็ยังไงก็ ไปขอถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรด้วยเนาะทุกคนอ่ะโอเคเอาไว้แค่นี้ดีกว่าขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่ให้เกียรตินะครับเอา ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับโชคดีมีเงินใช้นะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์เวลาเสี่ยงโชคนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ